ถ้าช่วงไหนคุณรู้สึกว่าคุณติด คุณไม่รู้หรอกว่าคุณติดเรื่องอะไร ให้คุณลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ก็คือการเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ เพราะว่าเวลาที่เราเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ เราจะเจอวัฒนธรรมใหม่ เจอเพื่อนใหม่ เจอกลุ่มคนใหม่ เจอเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดคาดฝันใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเจอเหตุการณ์อะไรที่ใหม่ๆ หัวสมองคุณจะเริ่มทำงาน การโต้ตอบกับเหตุการณ์ใหม่ๆของคุณ จะเป็นการโต้ตอบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสมองของคุณโลกทัศน์ของคุณมันจะขยายใหญ่กว้างขึ้น โอเคในครั้งแรกการโต้ตอบของคุณอาจจะยังไม่ถูกต้องไม่เฉียบคม แต่ถ้าสมมติว่าคุณเจอเหตุการณ์ใหม่ๆ หรือว่าเหตุการณ์ใหม่ๆนั้นมันเป็นเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆถี่ๆบ่อยๆ การโต้ตอบของคุณมันจะเฉียบคมขึ้นโรเบิร์ตไอน์สไตน์ยังบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆ แต่คุณยังใช้วิธีการเดิมๆ นั่นแปลว่าคุณวิกลจริตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากจะให้ไอเดียคุณอ่ะเอ่อพรั่งพรูเป็นไอเดียที่ เบิกบาน เป็นไอเดียที่สร้างสรรค์ คุณจำเป็นมากๆที่ที่จะต้องไปอยู่ใน สถานที่ใหม่ วัฒนธรรมใหม่ คบเพื่อนกลุ่มใหม่ หรือว่าเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ เพื่อเปิดโลกทัศน์ตัวเอง มันเกี่ยวข้องกับความร่ำรวยตรงที่ว่า พอเวลาที่เราเจอเหตุการณ์เดิมๆอยู่ที่เดิมๆ สมองเราหรือว่าการคิดโต้ตอบของเรา มันก็ยังเท่าเดิมใช่ไหมคะ พอเราไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ เดินทางไปยังอยู่ที่ใหม่ คราวนี้สมองเราก็เปิดกว้างขึ้น ไอเดียเราก็เพิ่มขึ้น ไปเจออะไรที่มันดีขึ้น เราก็อยากให้ชีวิตเรามันดีขึ้นตามไปด้วย จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลองเดินทางดูนะคะ เพื่อไปเปิดโลกทัศน์ของตัวเอง